กลุ่มชาติพันธุ์ตามแนวชายแดนของประเทศไทย หากแบ่งตามการใช้ภาษาจะพบว่าโดยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ขนาดกลางและขนาดใหญ่ เช่น กลุ่มผู้พูดภาษามลายูถิ่นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ กลุ่มเขมรถิ่นไทยในพื้นที่อีสานตอนใต้ รวมทั้งกลุ่มชาวเขาได้แก่ กลุ่มผู้พูดภาษาละเวื้อ ขมุ ม้ง และกะเหรี่ยงในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันตก รวมทั้งกลุ่มมอญในพื้นที่ภาคตะวันตก เป็นต้น การเริ่มต้นทำงานทวิภาษาของกลุ่มเขมรถิ่นไทย เริ่มจากการตัดสินใจเสี่ยงชีวิตของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพกอง และคุณครูแกนนำในการไปเยือนพื้นที่สีแดง ณ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อดูตัวอย่างชั้นเรียนที่มีประสิทธิภาพในการสอนแบบทวิภาษา
ดูกิจกรรมตั้งแต่กิจกรรมเช้าก่อนเข้าเรียนแล้วก็เข้าไปในห้อง พอไปดูการจัดกิจกรรมในห้องนี่เกิดความยินดีแล้วก็เกิดความเข้าใจว่าโอ้แนวทางที่เราเคย ที พี อาร์ อบรมแบบนี้เล่มยักษ์อบรมแบบนี้นิทานเล่าเอ่อเล่าเรื่องผักแบบนี้เราคิดว่ามันคงเป็นเหมือนกับส่วนๆแต่พอเห็นเขาจัดเชิงประจักษ์ในเรื่องการจัดกิจกรรมทวิภาษาเนี่ยมีการบูรณาการอย่างลงตัวซึ่งถึงบางอ้อเลยว่าทำไมถึงทีมวิจัยมหิดลได้อยากให้เรามาโรงเรียนบ้านประจันถือว่าเป็นต้นแบบของระดับประเทศทางงานด้านทวิภาษา
การทำงานทวิภาษาในกลุ่มเขมรถิ่นไทย เต็มไปด้วยความร่วมไม้ร่วมมือจากกลุ่มคนหลายส่วน ตั้งแต่การรวบรวมนิทานพื้นบ้านเขมร เพื่อจัดทำเป็นหนังสือเล่มเล็ก เล่มยักษ์ การสร้างสรรค์เพลงท้องถิ่น การทำแผนการสอน และการฝึกอบรมกลวิธีการสอนของครู
พอดีนะ อันหนึ่งก็คือได้กระบวนการหลาย ๆ อย่างทั้งทั้งกระบวนการผลิตสื่อเล่มเล็กเล่มยักษ์และก็กระบวนการสอนเทคนิคการสอนอย่างอย่างเล่มเล่มเล็กที่เราเพราะเราจะอบรมบ่อยมากที่อื่นเขาอบรมให้เราเนี่ยเขาจะไม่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 เน้นในกระบวนการเรียนรู้ที่ที่ที่ได้เลยน่ะแต่ถ้ามหิดลนี่จะจะให้เรารู้ให้ได้และให้เราปฏิบัติให้ได้อย่างอย่างแค่กล่าวเรื่องเนาะอย่างที่อื่นเราเขียนเรื่องยังไงเขาก็เอาอย่างนั้นแต่ถ้ามหิดลนี่ก็จะกล่าวเรื่องให้เราจนถูกต้องถึงจะได้ลงเป็นเล่มนะคะที่ที่ไปอบรมผ่านมาแล้วก็เทคนิคเหมือนกันที่เราไปอบรมการเทคนิคการสอนต่างๆอย่างมหิดลถ้าไม่ได้จริงๆก็ไม่ผ่านนะคือจะต้องฝึกจริงๆปฏิบัติจริงๆถึงจะผ่านและกระบวนการที่เราได้มามันได้ทุกอย่าง
สิ่งที่ได้คืออันดับแรกเลยความภาคภูมิใจ ภูมิใจมากที่ได้มาทำตรงนี้ เนื่องจากเราคือเขมรจริงๆ แล้วก็เราก็ตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ว่าอัตลักษณ์เราเป็นอะไรกันแน่ เราก็ยังเคยหลักสูตรเก่าเคยถูกบังคับไม่ให้เราพูดภาษาถิ่น ทีนี้บัญชีคำทั้งหลายมันก็กดทับอยู่ แต่พอมีโครงการตัวนี้เข้ามาก็เลยทำให้เราหนึ่งเราได้ปลดปล่อยในภาษาที่เรามันกดทับเราอยู่ เราได้พูดภาษาถิ่นเรา เราภาคภูมิใจภาษาถิ่น แล้วก็เราก็ได้นำไปใช้ ได้ไปสอนลูกหลาน ลูกหลานที่กำลังจะลืมภาษาแม่ของตัวเอง หนึ่งเขาได้ฟื้นฟูเขาดีใจเขาอยากพูดภาษาถิ่นค่ะ แล้วก็สองวัฒนธรรมที่กำลังจะถูกลืมเลือน ก็ได้ฟื้นฟูขึ้นมา เขาได้รู้จักวัฒนธรรม รู้จักประเพณีที่ปู่ย่าตายาย เคยสอนเขา แต่เขาอาจจะยังเรียนรู้ไม่ดี เมื่อเราได้สอนในเข้าในหลักสูตร เขาได้เรียนรู้ที่มันลึกขึ้น ได้รู้ว่า อ๋อ ที่ตายายทำอย่างนี้ เพราะอะไรเพื่อ
การทำงานทวิภาษาในกลุ่มเขมรถิ่นไทย ล้วนมีชาวบ้านอาวุโสจากชุมชนและครูทั้งโรงเรียนและนอกโรงเรียนเข้ามาร่วมดำเนินงาน อันสะท้อนถึงความเข้มแข็งของชุมชนโรงเรียนบ้านโพกอง และแสดงถึงความมุ่งมั่นที่ปรารถนาให้ลูกหลานได้เป็นผู้รู้ทั้งภาษาเขมรและภาษาไทย และยังรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นเขมรไว้ได้เป็นอย่างดี